ไปขอพรที่สุสานจางฮีบินกันค่ะ วันนี้สีไปด้วยรถส่วนตัวนะคะ ให้พี่แสงพาไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนะคะ ดูตามนี้เลยค่ะ ถ้าลงจากบัสแล้วนะคะ อาจจะต้องเดินเข้าซอยมาหน่อยนะคะ ประมาณ 200 เมตรค่ะ ไม่ไกลมาก สามารถเดินได้ แต่แนะนำว่าใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะ วันนี้สีจะไม่พูดถึงประวัติศาสตร์ หรือว่าวิธีการ ไปที่นู่นที่นี่นะคะ แต่วันนี้จะรีวิวให้ฟังค่ะว่าทำไมวันนี้สีถึงมานะคะ คือเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะ สีได้มีโอกาสได้ดูซีรีส์เรื่องจางอ๊กจอง แล้วสีเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดกับประเทศเกาหลีมาก เมื่อก่อนเนี่ยไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับเกาหลีเลยนะ แล้วพอดูแล้วแบบเฮ้ย ประทับใจอะชอบแล้วก็รู้สึกเห็นใจสงสารพระสนมจางฮีบินมากเลยค่ะ ก็เลยคิดไว้ว่านะคะอธิษฐานในใจว่าถ้าเรามีแฟนเป็นคนเกาหลี เกาหลีใต้นะ <laughs> แล้วเราได้มาที่ประเทศเกาหลีเนี่ย เราจะชวนเขามาที่นี่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสีก็น่าจะใช่แหละคนนี้ละมั้ง ก็เลยชวนเขามานะคะ ทีนี้อยากจะเอาดอกไม้ไปวางหน้าหลุมศพนะคะ สีก็เห็นดอกไม้ข้างทางค่ะ ไม่น่าจะเป็นดอกไม้ที่เขาปลูกนะ น่าจะเกิดขึ้นมาเองอะสีก็เลยแบบตีต่างนะคะ ไปเด็ดมาให้มันเป็นช่อดอกไม้ค่ะ แล้วก็เอา หญ้านะคะ พันให้มันอยู่ในช่อเดียวกันนะคะ ก็ตั้งใจจะเอาไปวางที่หน้าหลุมศพค่ะ แต่อย่างนี้นะทุกคนวางถ้าเกิดว่าจะทำเหมือนสีเนี่ยเอาไปวางไว้นะคะ แล้วก็เก็บกลับด้วยนะคะ หลังจากที่ขอพรหรืออธิษฐานอะไรเสร็จอะวางไว้หน้าหลุมศพเสร็จแล้วก็เก็บกลับมาด้วยนะคะ อย่าวางทิ้งไว้ให้เป็นภาระของคนอื่นนะคะ จีมาถึงที่นี่นะคะ จีก็รู้สึกแบบเฮ้ยปิ่มอะปิ่มมาก ไม่รู้ว่าทำไมถึงปิ่มนะคะ หรือว่ามโนไปเองก็ไม่รู้นะคะ สีก็อธิษฐานขอพรแล้วก็บอกกล่าวนะคะ เป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะ พูดเป็นภาษาไทยไปเลย สีก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้สีได้มาแล้วมากับคนคนนี้ ซึ่งเคยได้ขอพรไว้ว่าแบบนี้แบบนี้นะ ก็วันนี้ได้มาแล้ว ก็อยากจะขอพรว่าขอให้เราและเขาคนนี้ได้อยู่เคียงข้างกัน ไม่โดดเดี่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูซีรีส์เรื่องจางอ๊กจองอ่ะ จะรู้ว่า ช่วงสุดท้ายของพระสนมเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าอ่ะ มันไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่นะคะ สีก็อยากจะให้ตัวเองเนี่ย happy ขอให้ความรักมันเป็นความรักที่สดใสแล้วก็สวยงาม ได้อยู่เคียงข้างกันช่วยคิดช่วยแก้ ช่วยกันหาช่วยกันสร้างประมาณนี้นะคะ แล้วสีก็ขอพรให้พี่แสงด้วยค่ะว่า กษัตริย์แห่งโชซอนน่ะ
오케이.
มั่งคั่งและร่ำรวยรุ่งเรืองมากแค่ไหน ขอให้พี่แสงเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยมากเช่นนั้นเหมือนกัน ขอให้เขามีชื่อเสียงในการงานในสายงานของเขานะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าหลังจากที่สีขอพรน่ะหยิบดอกไม้แล้วก็กำลังจะเดินออกมา พี่แสงเนี่ยรับสายตลอดทางเลยค่ะจนถึงบ้าน ทุกสายที่โทรเข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะคะ
네네.
รู้สึกว่าพี่แสงจะฮอตมากแล้วก็เงินเข้าดีมากเลยนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ และถ้าเอาดอกไม้มาอย่าลืมเก็บกลับไปทิ้งด้วยนะคะ